มี ห้า เคล็ดลับในการพัฒนาตนเองให้ไว เคล็ดลับที่หนึ่งเนี่ยต้องเลือกเส้นทางให้ได้ก่อน ว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะเลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านไหน ในธุรกิจอะไรในอาชีพอะไร เมื่อเรารู้ว่าเส้นทางที่เราจะเลือกเดินคือเส้นทางไหนเนี่ยมันก็รู้ว่าเราจะต้องเชี่ยวชาญเรื่องไหน แล้วก็รู้กว้างในเรื่องไหน จากนั้นก็มาถึงขั้นที่สองละนั่นก็คือเป้าหมายในการพัฒนาตนเอง จะมีอยู่ สาม ด้านหลักๆ ด้านที่หนึ่งเรื่องของ mindset คือชุดกรอบความคิด ด้านที่สองคือด้านคุณลักษณะในตัวเรา ด้านที่สามจึงมาถึงเรื่องความรู้ความสามารถที่เราต้องมี จะเห็นว่าไม่ใช่พัฒนาแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเราพัฒนาแต่ด้านความสามารถแต่ mindset เราไม่ได้เลยก็สเปะสปะ ความเชื่อความมุ่งมั่นก็จะขาดหายไป ข้อต่อมาข้อที่สามนะครับ เราต้องมีต้นแบบและมีโค้ช เมื่อมีต้นแบบจะทำให้เราเห็นได้ชัดว่าวิธีการพูดของเรา การสื่อสารของเรา พลังงานของเราในการใช้ชีวิตทำกิจวัตรประจำวันมันต้องอยู่ระดับไหน การพัฒนาตนก็เหมือนพัฒนานักกีฬา เมื่อเรามีโค้ช โค้ชจะทำหน้าที่ในการดึงศักยภาพของเราออกมา โค้ชที่ผมหมายถึงอาจไม่ใช่การจ้างโค้ชมาประกบเหมือนโค้ชนักกีฬา เราอาจจะมีโค้ชผ่านหนังสือที่เขาเขียน มีโค้ชผ่านคลิปที่เราฟังอยู่ประจำ และโค้ชคนสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเอง เราต้องรู้จักประเมินตัวเองเป็นรายวัน วันนี้ได้ทำอะไรบ้างที่เป็นคุณค่า ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง เพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องทุกๆวันเราก็จะดีขึ้นและดีขึ้นอีก ข้อต่อมาข้อที่สี่ครับ ลงมือทำวัดผลแล้วก็เรียนรู้จากมันอีก พอลงมือทำช่วงแรกมันอาจจะติดติดขัดขัดไม่ได้ดั่งใจหรอก การยกระดับความสามารถมันอาจจะไม่ถึงระดับเชี่ยวชาญทันที แต่ว่าลงมือทำแล้วเราก็มาเรียนรู้ รู้ว่ามีตรงไหนที่ติดขัด ตรงไหนที่มันยังไม่โฟล์สักทีเดียว เราก็มาปรับปรุงปรับปรุงแล้วก็ไปทำต่อ ข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความก้าวหน้า เราต้องมีบรรยากาศของการเฉลิมฉลองความก้าวหน้าให้กับตัวเอง เพื่อให้เราดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วรู้สึกว่านี่เป็นการให้รางวัลชีวิตเพื่อทำให้เรา feel good ทำให้เราอยากมี moment นี้อีก ด้วยการทุ่มเทพัฒนาตนเองและทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วรับ moment เฉลิมฉลอง feel good กับตัวเอง ให้มีบรรยากาศแบบนี้หมุนวนต่อเนื่องต่อเนื่องทุกๆเดือนเนี่ยในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนที่ยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นกว่าเดิมได้หลายเท่าตัว ดังนั้นใครก็ตามที่ต้องการมีชีวิตที่ดีกว่านี้มีความก้าวหน้า สิ่งสำคัญสิ่งแรกที่เราต้องลงทุนให้กับตัวเองก็คือ การเรียนรู้พัฒนาตัวเองพร้อมกับเอาสิ่งที่พัฒนาเรียนรู้ไปใช้เพื่อทำให้ตัวเองสามารถส่งมอบผลงานสร้างผลงานได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเรามุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องทุกๆคนก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน